แดกก่อนแดกก่อนแดกจิ้มจิ้ม
จิ้ม แดก จิ้ม
แดกจิ้ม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 
จิ้มจิ้ม จิ้มโอ้
แดกโอ้โหมันสวนมึงได้วะเฮ้ย อย่างนี้มึงยอมเหรอวะไหน
เก่ง เก่งเก่งแล้วเหรอเก่งแล้วเหรอ
อย่างนี้มึงยอมเหรอ
ไม่ยอมเว้ยกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้
มึงใช้ combo นะดิอื้อ
อืออือ
แดกแดก
แดกแดกแดกแล้วไอ้แดกไม่ได้
ไม่ทันว่ะ มึงใช้ combo นั้นโชว์ดิ
แดก
แดกจิ้มจิ้มอ่ะ
เหี้ยมันทำยากมันมันเหมือนมันเหมือนทำแผ่นใหม่ให้ทำคอมโบนั้นยากขึ้นอ่ะ
กูอยากเล่นไอตัวนี้มากเลยมันเสกทอร์นาโดขึ้นมาได้
แดก
จิ้ม จิ้ม
แดกจิ้มเอ้ย
แดกจิ้ม
skill ใส่แล้วมา skill ฉุกเฉินกูตายตาย
มามาตายตายตายนั่นแหละ
ตาย
เยี่ยมเลย
โอ้ยทำไมได้ตังค์เยอะจังตั้งสองพันเปโซ
ยี่สิบสามกูได้ยี่สิบสามเองนะ
กูได้สองพันหนึ่งอ่ะ
เวลอัพเปล่า เฮ้ยแลกหน้ามึงเจอแลกหน้า
แลกหน้ามึงมึงเจอโปรเจกต์เค
มึงเจอมึงเจอมาม่า
มึงเจอโปรเจกต์เคกูหน่อยแลกแลกหน้า
โอ้นั่นแลกหน้าเหรอวะอ๋อไม่ใช่
แลกหน้าพ่อ
กูกูดูทรงผมมันเหมือนแลกหน้ามาก
ว่ามึงไม่ตีเหรอถ้ามึงไม่ตีกูปั่นมึงนะ ปับปับ
ตีไปเถอะ
ทำได้แค่นี้แหละ
เอามันไม่อยู่หรือเปล่าวะ ไอ้นายตีมาเลย
ช่างแม่งลงลงเฟซกูไม่กลัว กลัว
ลงเฟซไม่กลัว
จึ๊บจิ้มโดดจึ๊บจิ้มโดดจิ้มอ่ะสุดคอมโบแป๊บ
เอาเลยเต็มที่เต็มที่ มันไม่อยู่ให้มันรู้ว่ามันจะ
มันมันมึงผิดมึงไม่อยู่กูไม่ผิด
แพ้แน่นอน
มึงผิดก็มึงไม่อยู่
อ๋อหรือมันอาจจะแบบว่าคิดแผนว่าถ้าถ้าถ้ามึงฆ่ามันมันจะถ่ายลงเฟซบอกว่ามันเน็ตหลุดพวกนี้ หรือเปล่าวะ
อืมอืมอืม
มันจะทำตัวเกรียน
เน็ตหลุดก็ช่างแม่งกูมีพยานว่ามึงไม่อยู่เองมีพยานกูมีพยาน อือมึงมามึงมา
ไม่อยู่หรือมันอยู่หรือมันไม่สู้วะ
ช่างแม่งตายซะเถอะ
<laughs> ช่างแม่งตายซะ ไอ้เหี้ย
เกลียดที่ไหนเลยกูโปรเจกต์เค
ไม่ใช่ว่าเขามาด่ามึงนะ ตากูแล้วหรือ นั่นไงมึงไม่ได้ใส่เกียร์เลยหรือ
ตัวที่โบพูดกูไม่ใส่เกียร์
เอา มึงเอาไปแดก
กูโดดโดดโดดไม่ได้เว้ย
จิ้ม
ไอ้เหี้ยแม่งที่หมายแล้วกูไม่ได้เล่นนาน skill หายหมดเลยอึ๊บโดดจึก
อื้อแลกกันเว้ย เอาไปอีกดอก <laughs> เอาไปอีกดอกอ่ะไม่ เกิดการเรียนรู้เหรอมึง
โดดข้ามแม่ง
เรียนรู้เหรอมึง
ท่าโคตรเท่เว้ย จิ้ว
จิ้วจิ้วโอ้มันชอบมาตีข้างหลังกูเหรอ
จิ้วอึ๊บ
ไม่โดนเว้ยกูกูหลบได้
โดดข้าม โอ้ยเหี้ย
<laughs> ไม่กูเป็นอมตะ
เฮ้ยตะกี้ตะกี้กูยิงกลางอากาศโดนใช่ไหม
โดนแต่กูไม่ไปไม่เป็นไรกูเป็นอมตะ
โอ้เอามาตะเอามาตะมาเฮียไม่โดนอีก นี่เนี่ย
โอ้โหย
เออโดนอีก กิ้ว
กูสังเกตเลยตัวเองแล้วนะ กูว่าพ่นไปก่อนดีกว่า
โอ้เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วหลบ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 เร็วหลบเร็วเออเออเออ
นี่โอ้โห
เออหลบแล้ววิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเร็วเดี๋ยวกูตาย
ไอ้เหี้ย อืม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  จิ้วเหรอจิ้ว
จิ้วจิ้วจิ้ว
จิ้ว
จิ้วไปแล้วหลบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ไอ้สัตว์ทำไมมึง
กูต้องรีบใช้ก่อนแล้วล่ะ
อู้อู้อู้กิ้งกิ้งอือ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 ไม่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 
เก็บหมวกไปละ
เอาทำไมลุกไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวมันจำได้เว้ยมี
กูทำอะไรวะ
กูก็ไม่รู้
ยิงแม่งเลย
พี่ทำ
เอ๊ะ ยิงแม่ง
ไม่ไม่บวกกูบวกอ่ะบวกเสร็จแล้วบวกบวกบวกคือส่วนทางเดียวที่กูจะชนะ เออ
<laughs> ที่มึงจะชนะใช่ไหม
โอ้หนทางชนะกูไปแล้ว
โอ้สุดยอด
เอามึงกูไม่ได้ใส่เกียร์แล้ว
ชิวๆไปวันๆ กูเอา Dragon Slayer มาเล่นกูกำลังฝึก combo อยู่
เออไปซื้อ
ไอเลมอนเลมอนลงมาครับ
ไปซื้อตัวอะไรมาเล่นหน่อยดี
เพชรเพชรกี่จุดวะเฮ้ยมวยไทยชิบหาย
มวยไทยมวยไทยถ้าเกิด combo ไม่เป็นก็กระจอกงอกง่อยเว้ย
จริงเหรอ
จริง เพราะถ้าเกิดไม่รู้
กู
combo มันจะเป็นตัวที่แบบอ่านการต่ออ่านการตีได้โคตรง่าย เห็นไหมเนี่ย combo ไม่เป็นแล้วเนี่ยมันทำได้แค่นี้เหรอมวยไทยถ้าเกิด combo ไม่เป็น
จริงเหรอวะ
ต่อยต่อยเตะเตะ
อืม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 
ต่อยเตะเตะค้างแล้วก็เตะ อืมเออโอเค
บล็อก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 
โอเคโอเคมันเริ่ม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 ทำได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ดูเลือดมึงสิ
ดูเลือดมาสิ
combo combo มวยไทยเลยต่อยถ้าเกิดสำเร็จทีนี่แบบเลือดมันหายไปเกือบครึ่งเว้ย
กูกูกู กูไม่ไหวแล้วเข้าใจ
ไอ้กูเดี๋ยวกูจะแก้แค้นให้มึงเองด้วยมวยไทย
ไม่เป็นไร กูต้องฆ่ามันให้ได้สิวะ
ว่ามึงว่าน่าจะชนะว่ะ
ป๊อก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 
ปีกไก่ที่ถาวรมะเนี่ย
ถาวร
แค่
โอ้โหเฮียโดนเตะหน้าไง
เตะหน้าหอน
อืม โอ้เชี่ยเชี่ยชิบหายกูตาย มึงฆ่ามันดี มึงไปไกลๆดี
เลือดเลือดโอเค
มึงไปไกลๆ
เอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนพี่พี่ชนะแน่เฮ้ยพี่พี่มีโอกาสชนะ
กูเห่าแม่งเลยโอ้โหแม่ง uppercut กูลอย
โยเคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โห
หลับ หลับ
ยังเว้ยกูกูยังมีโอกาสสู้ได้อยู่
เย็ดเฮ้ยเฮ้ยพี่บวกเอาอาวุธเอาดาบเอาดาบเอาดาบเร็ว
อาวุธอาวุธ ดาบโอ้ยเอ้ย
อื้อไป โอ้ยเกือบแล้วเนี่ย
โอ้โคตรลุ้นอะคือกูหยิบดาบได้นะ
ชนะแล้ว
หยิบดาบได้กูพ่นไฟใส่มึงแน่
มา มวยไทยกับมวยไทยมาดูดิ
กูกูเชียร์มึงแล้วกันมึงชนะให้ได้
มวยไทยกูดูดีกว่าเว้ยเอาอะไรมาเล่น
ชนะให้ได้นะเว้ยกูจะได้ตังค์ด้วย
ตัดแปะหู
โอ้สแลช
รีบเก็บก่อนเลยฮึ
Slasher
ฮึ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 จ้า
มึงระวังนะเว้ย Slasher อะ
อืม
เดี๋ยวกูว่ากูว่ากูว่าใกล้จบแล้วมันต้องใช้ชุดมันแน่เลย
อือ มึงรู้มึงมึงเอ๊ะเอ๊ะตัวนี้ไม่รู้ใช่ไหมว่า มึงไม่ยอมแปลงร่างไอ้โง่เอ้ย กูเคาน์เตอร์ได้
มาจะอ่อนให้มึงก็ได้นะที่มันไม่แปลงร่าง
นั่นไง
นั่นไง <laughs> มาแล้วมาแล้ว
ไม่ทันขาดคำเลย ลงไปอีหมาเวนลงไปตายซะ
ตุ้ม
อืออือลงไปเฮ้ยเฮ้ยไงละมึงไงละมึงไงละมึง
อืมตามันมีออร่า
อือหมาป่ากูผู้หญิงหน้าหมากูน่ารักกว่าเว้ย
ตามันมีออร่าใน
มึงทำแดกๆที่ไม่เป็นใช่ไหม
นี่
อย่าหนีสิวะปะโถ มึงมานี่ไม่โดนอีก
โอ้โห เตะ นี่
อืม กูกูเตรียมหลบชุดแล้วโอ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันพวกกีมันผ้ามันคอไหมเหรอของนินจาปะ
ใช่ไง
นั่นไงมาแล้วใน
นั่นไงชุดมาแล้วโอ้เจ็บจังเลยอุ้ยเจ็บจังเลยแม่งไม่ทำให้กูตายด้วยเนี่ยมันก็โอ้ยเหี้ยไม่โดนใช่ไหมแล้ว
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวไหนหนีก่อนไหนหนีก่อนโอ้ยทอร์นาโดอะไรไม่รู้
อุ้ย
มาแล้วครับ
อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
คอมโบที่ไนท์ทำกับคนอื่นมากมาย
มึงไม่ได้มึงไม่ได้แดกไม่ได้แดกอู้อู้อู้ชิบหายชิบหายชิบหาย
อืออือไนท์แดกเออไนท์
หายแล้วชิบหายแล้วอู้ตายตายอุ้ยเหี้ยแม่งอืม
อื้อหือหลับ
ถ้าเกิดไม่ใช้
เซิร์ฟบอร์ดทับรอเลย
โอ้โหได้ได้ได้
ได้ได้มันเจอ
กูจะโชว์ให้ดูว่าแววผู้แท้จริงมันกันยังไง
มาเดี๋ยวกูแก้แค้นให้มึงโดยกูที่เอาตัวนี้มาเล่นแม่ง
กิมลิปเปอร์
มีออร่าเยอะสุดในบรรดา โอ้โห มึงเอาทองมาเล่นเลยเหรอ
แค่แกแทมป้ามึงโง่หรือเปล่าตัวนี้มาเล่น
เอ้ย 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 โอ้โหเฮียมัน เอ้ย กู กูค้างเมื่อกี้ เดี๋ยว กูค้าง กูค้าง
ออร่าเยอะเอาเอายากเอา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 ออร่าทั้งตัวเลยพี
ก็ปีก ออร่าก็ปีก หมวกก็ออร่า หมวกมีออร่าด้วย
นี่ขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูแพ้แน่เลยวะ กูจะชนะมึงได้ไหม
มีคนชื่อโคแข่งป่วยด้วยเลยดิคนต่อมือ
<laughs> โคแข่งป่วย
ไอ้คือได้ซะแบบ
<laughs> หลบได้เว้ย
หลบได้ไป นี่นี่มัน
ไอ้ทอ ทอกระดอย นี่ไง
นี่พีครับพีเริ่มกลับมาแล้วครับผม
อะไรอ
ตัวต่อไปที่กูจะมาเล่นเป็นรีเมคนิค
ฟุบนี่ <laughs> งะว้ามาข้างหลัง โอ้โหมึงฟาดกูหน้าหันเลย
ขอซื้อตัวไหน เราซื้อตัวกินเกียนมาเล่นดีกว่า
เดี๋ยวนะ ตัวกินเกรียนเหรอ
ตัวกินเกียนอ่ะ
ตัวเกรียน โอ้โห ไม่โดนว่ะ เสียดาย
แน่นอนเราจะตัวกินเกียนมาเล่นแน่นอนครับผมตัวกินเกียนที่แบบใครๆมึงไม่มีดราก้อนไรเดอร์มึงเอาชุดมาใส่ทำไมไร้ประโยชน์ชิบหาย
แล้วก็ไรเดอร์โหดเปล่าวะ
โหดโหดโหดถ้าเกิดเล่นเป็น
เดี๋ยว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 รอทีเผลอกัน มาแล้วครับจังหวะนี้ กูเข้า
กันได้
ฟาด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 
เฮ้ยพีที่เหลือหนีได้แล้วเนี่ยหนีเลยแปดวิเดี๋ยวบินไปบินมา
คอมโบแบบ หนีหนีหนีกูกูหนีก่อน
คุณหนีว้ายใช้ skill ว่าวด้วย
โอ้ยหนีก่อนเลย หมุนค้อนทำไมอุ้ย
อุ้ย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 
กูนอน
อุ้ยเกือบโอ้
<laughs> กูชนะ <laughs> เก่งจังเลยมันประชดปะเนี่ย
เอาเก่งจังเลยเพราะมึงหนี
อุ้ยมึงประชดกูปะเนี่ยใครอะโคก มึงพินผิดปะเนี่ย
เอาอะไรมาเล่นครับเอา Pro Wrestler มาเล่นนี่นะ ถ้าเล่นไอ้ Pro Wrestler นี่ถ้าเกิดเล่นดีถ้าเกิดเล่นดีๆก็เก่ง
โอ้ย
จับจับจับเบี่ยงตบถีบเนี่ย จำได้ว่าที่กูเล่นกับมึงอะนักมวยปั้ม
กูว่า ไอตัวนี้มันตัวอะไรวะมวยไทยปะวะ
เปล่าเปล่านักมวยปั้มไงที่ที่โดดทีกระดูกแคบหักอะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นป่ะ
อะไรมึงอะ มึงเจ็บตัวไหมเนี่ยฮะมึงทำร้ายตัวเองเงี้ย โอ้ยแย่แล้ว
แต่มวยไทยไอ้ไม่ใช่มวยไทยไอ้ตัวนี้มันก็เกียร์นะเว้ยถ้าเกิดสมมติเราล้มอยู่แล้วกดดีค้างอ่ะมันจับเราขึ้นมาได้ใหม่นะเว้ยแล้วก็เหวี่ยง
จริงเหรอ
แล้ววิ่งเตะถีบจับวิ่งเตะถีบแค่นี้แหละ นี่ไงจับแล้วอยากให้มันจับได้ก็พอพี่เอ้ย
มัน combo เป็นปะวะไอตัวนี้
skill ก็ว้าว
โอ้กูบล็อกไม่ได้เมื่อกี้
โอ้ ใช่ไงเป็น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  skill ชุด
<laughs> กูกวนตีนมันเล่น
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยพี่ระวังโอ้ย
อุ้ย skill หมดพอดี มามึงโอ้โหมึง
ไง skill โปรเป็นเลิก
หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
skill ไม่ไม่ไม่เหลือ skill แล้วพี่
จริงเหรอ
ตอนนี้มันไม่เหลือ skill อะไรแล้วใช้ครบแล้ว
จริงเหรอวะ เอ้ยล่ะ
บิดฉากด้วยไฟเว้ย
จริงเหรอวะ เดี๋ยวกูกูรอปิดฉากด้วยไฟอยู่ กูต้องให้มึงตายแบบเบคอน
ดินเลย
<laughs> ตายแบบเบคอน
ดิ้นเลย
โอเค